เออ
เอ้าทำไมของเรามันโล่งๆอย่างนี้
ขอเรื่องงานให้เขาก่อนนะคะ พร้อมนะฮะ
ค่ะ
ไป
ตั๊กแตน
อ่ะพี่ยาคะวันนี้มาในฐานะอะไรกับบาบาร่าเอ่ย
วันนี้เหรอคะก็มาร่วมงานเปิดตัว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นครีม
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ใช่ไหมครับ
เจล
ค่ะ
เจลสี
เป็นเจ
ใช่
ม่วง
ล
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออได้ทดลองใช้หรือยังคะพี่
ยังเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นผู้หญิงมันก็ต้องดูแลตัว
เออ
ค่ะ
เอง
ความสวย
ใช่ก็เหมือนเรามาแสดงความยินดี
อืม
อ่
ค่ะ
อื
าค่ะ
ม
เคล็ดลับการดูแลตัวเองของพี่ย่าเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นของยาก
เคล็ดลับการดูแลตัวเองเหรอคะก็ออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลตั้งแต่หน้า
อืม
ผิวหน้าผิวตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะอายุเยอะขึ้นนะเนาะมันก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึง
อืม เออ เรียกว่าบำรุงตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วป่ะคะพี่
ใช่ แต่ว่าคือพี่อะถือว่าบำรุงตัวเองช้านะด้วยความที่แบบตอนเด็กอะเนาะ
อืม อ่า
มันไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะกินอะไรก็ไม่อ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเริ่มโตเริ่มอายุเยอะ
เออ
มันก็เพิ่งมาใส่ใจในเรื่องของการดูแลตัวเอง
อืมอืม
แต่ด้วยความที่พี่ย่าแบบก็จะแมนๆหน่อยทำอะไรเร็วไปหมดเลยเนาะที่บอก
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนแบบ
อืม
เร็วมาก <laughs> อาบน้ำเร็ว
เออ
แต่งตัวเร็วทุกอย่างเร็ว
อืมอ่ะ
ฝากถึงสาวๆหน่อย
ค่ะ
ฝากถึงสาว
แล้วกันเคล็ดลับ
ค่ะก็ผู้หญิงเนาะอย่าอยู่สวยก็ดูแลตัวเอง
อืม
คืออย่าให้อายุมันนำเราไปอ่ะเราต้อง
อืม
เหมือนแบบอย่าให้ร่างกายผิวเราไปตามอายุอ่ะให้อายุมันไปแต่ว่าผิวเราอ่ะให้มันคงสภาพความเด็กให้ได้มากที่สุดได้เท่าไหร่ยิ่งดี
อืม เอออย่างเช่นพี่ย่าปัจจุบันนี้
ๆค่ะ
ก็ได้ประมาณนี้แหละ
<laughs> เอออ่ะ
ค่ะ
ขอ
ค่ะขออนุญาตอัปเดตค่ะ
อัปเดตหน่อยล่าสุดเหมือนพี่เป๊กเลือกข้างแล้ว จากรูปที่ทนายเจมส์โพสต์
คือจริงๆก็ ไม่รู้นะเพราะเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเรื่องนี้เลยจริงๆอะค่ะ
อืมแต่ว่าพี่เป๊กก็มีการได้พูดคุยนะเจอกับทนายเจมส์ใช่ไหมคะ
แต่วันนั้น
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะไม่ได้ถามเลยแล้วก็
พี่ เออ เออ
ไม่รู้ว่าเขาเจอกันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ย่าเห็นภาพแบบแคป
เออ
เห็นค่ะเห็นค่ะเห็น
ชั่นอะไร เรารู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ก็ ความรู้สึกเหรอก็ โอเคนะก็ถือว่า ก็เป็นไปในทางบวก
อืมอืม
ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ไปถามเขา
ค่ะเออ
อันนี้คือยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเลยใช่ไหมคะว่าตกลงเรื่องจะสรุปกันอะไร
ใช่ ไม่ได้ถามเพราะตั้งแต่หลังจากที่เราได้ออกมาพูดเราก็เหมือนแบบก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ
เห็นว่าจะไม่มีการฟ้องอะไรแล้วขอใช้วิธีแบบสันติวิธีเพื่อไม่ให้กระทบกับน้องเรียน้อยที่สุด
อืม
ค่ะก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้ก็ปล่อยไปดูไปก่อน
ซึ่งอันนี้คือพี่ย่าก็คือเห็นด้วยใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะด้วยความที่เราก็รู้สึกว่าโอเคเราก็ได้แสดงเจตจำนงชัดเจนแล้วว่าเราไม่โอเคกับการที่
อืม
มายุ่งกับลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันไม่เกิดขึ้นอีก
อืม
มันก็โอเค
ตอนนี้เรียกว่าเรื่องจบไหมคะพี่ย่าค่ะ
อีก
สำหรับเราก็จบนะ
อืม
ค่ะ
เออ
สำหรับเราถือว่าจบแล้ว
อืม
สำหรับเรา
อย่างประโยคที่พี่เจมส์โพสต์เนาะยุ่งกับเมียที่เคารพไม่ได้อันนี้หลายคน
คบไม่ได้
อืม
โอ๊ยพี่เป๊กปังมากเลย
เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดเขาไปพูดกันตอนไหนหรือว่าอะไรยังไงเราก็ไม่ได้ถามเลยค่ะ
เออเออเออ ไม่ได้ถามพี่เป๊กเลยว่าพี่เป๊กไปพูดกับทนายหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับพี่
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามเลย
เออ
ฝากถามได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ถามเขานะเพราะว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้แบบ คือคุยไปมันก็มีแต่เรื่อง
อืม
อารมณ์เสียอะ
อืม
ก็เลยให้มันผ่านๆไป
แต่เหมือนทางฝั่งน้องเขาก็ยังมาโพสต์อะไรเรื่อยๆเหมือน
เออ
ค่ะ
อืมอืมอืม
จะอยากมีอยู่ในข่าวเรื่อยๆเหมือนกันนิดๆหน่อยๆ
อืม
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอา
ก็ต้องปล่อยเขาไปมันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลของเขา
อืม
อย่างเรื่องจมูก
อืม
เออ
ยา
ค่ะ
อืม
ที่มันมีการกล่าว
หลายคนก็โจมตี
กระทบกับ
อ้างว่า
ไปทางคลินิก
ทางคลินิก
ค่ะ ไม่ได้ทำที่บีบีค่ะ
เออ
อืม
แค่นั้นเอง
พี่ยากลัวมันจะมากระทบกับธุรกิจอะไรยังไงฮะเพราะ
อัน อืม
ก็ไม่นะเพราะว่า
อืม
บีบีก็อยู่มาเป็น10 ปีแล้วอะค่ะแล้วก็ลูกค้าที่ทำก็มีแต่พอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีดารานักแสดงที่มาทำ
อืม อืม ค่ะ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
หลายคนมองว่าที่เขาออกมาพูดอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเหมือนโจมตีตั้งใจโจมตีคลินิกเราโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะเป็นการกวนมากกว่า
อืม
กวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทำอะไรแม่ไม่ได้
ไม่ได้
จริงๆเขาได้เข้าไป
<laughs> แม่โอเค
เออ
ปรึกษาที่คลินิกมาบ้างไหมคะในฐานะที่แบบเออเป็นคนใกล้ชิดพี่เป๊กหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ทราบเลยค่ะ
อืม
อืม
แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทำที่คลินิก
ไม่ได้ทำ
กับภาพลักษณ์คลินิกที่กระทบนี่คือเราไม่ได้คิดจะฟ้องตรงนี้ใช่ไหมคะพี่ยา
ไม่ค่ะมันเป็นเรื่องแบบเรื่องเล็กอะค่ะ
อืม
เหมือนแบบการกวนมากกว่าก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร
อืมเรียกว่าทางบีบีคลินิกก็คือ
อืม
strong เนาะย่าเรื่องนี้
ใช่ ใช่ค่ะคุยกับน้องสาวพี่เป๊กเองก็ไม่ได้อะไร
อ่าฮะ
อืม
อย่าง
เนี่ย
ล่าสุดที่แบบเขามีการขอขมาทางแม่เขา
ค่ะ ขออโหสิกรรมอืมหลายคนก็มองว่าอ่ะเขาอโหสิกรรมแบบ
ค่ะ
กระทบมาถึง
ทุกฝ่ายทุกคนที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ยาได้เห็นคลิปหรือยังเอ่ย
อ๋อยังเลยค่ะ
เป็นคลิปเขาลงใน
เออ
story อะเขาไหว้แม่ไหว้แม่เป็นบทสวดของอโหสิกรรมอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
ค่ะ ก็ดีค่ะก็ไหว้แม่มันก็เป็นสิ่งที่ <laughs> เป็นสิ่งที่ดีค่ะเนาะ
เออหลายคนไปโยงว่าแบบว่าอ่ะเขาอโหสิกรรมกับพี่ย่าด้วยหรือเปล่ากับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ย่า
อืมก็ไม่มีนะ <laughs> ไม่มีการขอโทษหรืออะไรใดๆทั้งสิ้น
เออ
ถ้าเขาหมายรวมถึงเราด้วยล่ะคะพี่อาจะยังไง
เออ เราอโหสิกรรมไหมคะ
ก็ มันไม่เขาไม่ได้หมายถึงเราไม่ใช่หรอใช่ไหม
เออเขาเหมือนพูดรวมพูดหลายอย่างมากอืม
ก็พูดกว้างๆหนูก็พูดกว้างๆเลยค่ะ
อ๋อ ไม่อยากคิดเองอ่ะ
อืม
ใช่ไหมเออถ้าเกิดว่าการขอโทษจะขอโทษใครมันก็ต้องเอ่ยชื่อ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆเป็นการแบบ ขอโทษแม่อะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวกับเราต้องอย่ามโน
อืม เออ
เออ
<laughs> ค่ะ
เออ
พี่ค่ะจริงๆส่วนตัวเราถ้าสมมติน้องเขามีโอกาสขอโทษหรืออะไรอย่างงี้จริงๆตัวเราพร้อมให้อภัยไหมคะพี่
ค่ะ เออก็พร้อมให้อภัยนะคะ
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าการขอโทษนั้นเป็นสิ่งที่มาจาก ข้างในจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ทำอีกมันก็โอเค
อืม ณวันนี้น้องเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับทางบริษัทฝั่งพี่เป๊กแล้วใช่ไหมคะพี่ยา
ไม่ค่ะไม่
เออจัดการไปแล้ว เรื่องนี้หรือว่าหยุดไปก่อนหน้านี้แล้วคะพี่
จริงๆก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้ว่าต้องยุตินะ
อืม อืมอืม
ค่ะ ก็เหมือนอาจจะยุติมาก่อนสักพักหนึ่ง
อืม
พี่อาจจะรู้สึกไงถ้าหลังจากนี้ไปมันชื่อเนี้ยมันจะต้องมาเอี่ยวกับเราไปอีกสักพักนึงกับ
อืม
ต้องไม่ใส่ใจอ่ะ
เขา เออ
อืม
เพราะถ้าใส่ใจมันก็ปวดหัว
อืม
ต้องไม่ใส่ใจ
อืม อืม
แต่หลายคนก็มองว่าแบบพอข่าวมันออกมาเยอะๆแล้วเหมือนมันยิ่งแบบไปทำให้เขามีชื่อใน
อืม
มีกระแส
สื่ออะไรเงี้ยเออ
มีนู่นนี่นั่น
อ่าฮะ
อืม
ก็ถ้าเป็นกระแสแบบนี้เราถ้าเป็นเราเราก็ไม่เลือกป่ะใช่ไหมมัน
อืม
เนาะมันก็ต้องดูว่ากระแสมันทางบวกหรือทางลบอะค่ะ
อืมในฐานะที่เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันพี่ย่าเรามองว่าเรื่องคุณค่าของความเป็นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยเรามองยังไงบ้างกับน้องที่เขาแบบเจอกระแสนี้แล้วก็แบบออกมาแบบ
พฤติกรรมแบบนี้
เขาเรียกว่า fierce ในภาษาอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยพี่เออ
ก็ จริงๆเส้นทางเดินชีวิตของแต่ละคนทุกคนเลือกเองได้
อืม
ก็มองว่ามันเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะเลือกแบบนี้
อืม
คือ เขาอาจจะชอบแบบนี้
อืม
เราก็ไปว่าอะไรเขาไม่ได้
อืม
ค่ะ
อ่า
ในฐานะที่แบบประสบการณ์เราสูงกว่ามีอะไรอยากจะสอนน้องเขาไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อืม
ไม่มีเลย
เรียกว่าบทสิ่งที่เขาเจอมันอาจจะเป็นบทเรียนที่สอนเขาอยู่แล้วในตัวได้ไหมพี่ย่า
คือบทเรียนของทุกคนมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าบางคนพอเจอบทเรียนนี้ก็อาจ
อืม
จะรู้สึกกับบทเรียนอันนี้เยอะบางคนอาจจะไม่ได้รู้สึกเลยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นบทเรียน
อืม อืม
มันอยู่ที่แต่ละบุคคลเลยค่ะ
อืม
กังวลไหมคะว่าวันหนึ่งเขาจะวนกลับมาอีกว่าพี่ยังแบบเป๊กใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ไม่กังวลนะคะไม่ได้คิดด้วยว่าจะกลับหรือไม่กลับ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลยแล้วก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเกิดกลับแล้วจะ
อืม
มันจะเป็นยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์แล้วแต่เหตุการณ์
แล้วแต่เหตุการณ์เป็นวันๆไป
แต่ว่าคุณแม่ยังเข้มแข็งแล้วก็มีแผนสำรองแผน B อะไรของเราอยู่เสมอ
เราไม่มีแผนนะคะคืออะไรก็ตามที่มันออกมามันออกมาจากใจแล้วก็ความรู้สึกล้วนๆ
เออ เออ
ไม่เคยวางแผนสิ่งใดๆก่อนการสัมภาษณ์การคุยแล้วก็มาจากความรู้สึกจริงๆอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าเรื่องแบบนี้มัน
อืม อืม
จะมานั่งโกหกให้ดูสวยหรูไปมันก็
อืม
ไม่ใช่เราอ่ะ
เหมือนเขาก็ยังโจมตีว่าสิ่งที่เราออกมาพูดมันมีความจริงแค่30%อะไรอย่าง
อืม อืม
ค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าความจริง ที่มากกว่านั้นมันคืออะไร
เออ
อืม
สำหรับเราอันนี้คือความจริงที่สุดละ
อืมเราก็ยืนยันว่าด้านที่เราพูดนี่คือไม่รู้จะจริงยังไงแล้วพี่ย่า
อืม
ใช่ค่ะ
พี่ย่าหลายคนรู้สึกว่าที่นอกจากมันผูกกระแสเมียหลวงมืออาชีพพี่ย่ามันยังมีอีกหนึ่งคำคือเมียน้อยมืออาชีพผุดขึ้นมาในข่าวนี้
อ๋อเห
อืม
ด้วยใช่
รอจริงเหรอ
จริงๆหลายคนรู้สึกว่าโอ๊ยเออนอกจากคำว่าเมียหลวงมันมีอีกด้านหนึ่งด้วยนะอะไรเงี้ยที่บอกกับสังคมว่าเออมันมี
อืม ค่ะ
มันมีแบบนี้อยู่
ด้านนี้อยู่อะไรเงี้ย
จริงๆมันก็มี เชื่อว่าในโลกเราอ่ะมันก็ มีทุกด้านแหละใช่ไหมคะมันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะเลือกเดินชีวิตของตัวเองยังไงอ่ะมันเลือกได้
อืม อืม
อืม
ในฐานะไอดอลเมียหลวงค่ะมีคนส่งข้อความมาขอคำปรึกษาเยอะไหมคะกับวิธีการจัดการรับมือแบบ strong แบบพี่ย่า
มีค่ะ
อืม
เดินไปไหนก็มีแล้วก็บางคนก็บอกว่าทำได้ยังไงอ่ะพี่ทำไม่ได้อ่ะ
อืม อืม
พี่แบบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเวลาค่ะ คือแบบ มันอยู่ที่เวลาอยู่ที่การคิดเปลี่ยนแนวความคิด
อืม อืม
เราสามารถเลือกทางเดินของชีวิตตัวเองได้บางคนทนไม่ได้ก็เลิกจบไปมีชีวิตใหม่
อืม
ค่ะ
บางคนจะทนอยู่แต่ว่า
ค่ะ
จะทุกข์ต่อไปมันก็เรื่องของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่สำหรับเราเราก็เลือกที่ว่าโอเคเราจัดการกับความรู้สึกเราได้แล้วเราโอเค
อืม
ทุกอย่างมันก็โอเค
อืม
เขียนหนังสือไหมคะพี่ย่า
โอ้ เดี๋ยวขายดีเกินไป
เออ bestseller เลยนะถ้าพี่ย่าเขียน
เนาะ
พี่ย่าเมียหลวงมืออาชีพเลย
อาจจะมีสำนักพิมพ์มาติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยรายละเอียดมันแซ่บมาก
อืม มี
มันเยอะ
มีค่ายละครติดต่อทำซีรีส์ไหมคะ
ใช่ค่ะเออ
ยังไม่มีเลยค่ะยังไม่มี
พร้อมขายไหมคะถ้าเขาขอไปทำ
ไปมาไหมคะ
โอ้ยอย่าเลยเดี๋ยวโดนดุ
เดี๋ยวโทรพี่เป๊กดู
เดี๋ยวพี่เป๊กจะนะ
อืมโอ
โอเคขอบคุณค่ะ
เค
อ่ะอ่ะอ่ะ
หลายคน
เออ
ค่ะ
ว่าพี่เป๊กซื้อให้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ซื้อ
อ๋อ
อย่างก็
ถ้าเรารู้สึกว่าพี่เป๊กเป็นคนไม่ได้ซื้อของอะ
อืม
อืม
เป็นคนไม่ได้
เปย์ไม่
มีรายละเอียดแบบนั้นน่ะ
อืม
ค่ะ
ปกติเขาจะให้แบบยังไงบ้างสำหรับคนอื่นๆที่ไม่ใช่เราอะไรเท่าที่เรารู้
รู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ ให้เงินมั้ง
อืม
ไม่รู้จริงๆนะแต่
แต่พี่ยาก็ไม่ได้ถามพี่เป๊กใช่ไหมว่า
อืม
แหวน
ไม่ได้ถามค่ะเพราะว่าเรารู้นิสัยเขาอ่ะ
อืมเพราะว่าของทุกอย่างของพี่เป๊กคือได้ข่าวว่าโอนทุกอย่างให้น้องลียาหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
เออเพราะฉะนั้นตรงนี้พี่ย่าสบายใจ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนิสัยเขาไม่ได้เปย์ด้วยสิ่งของอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ไม่พี่เป๊กไม่ได้เป็นคนซื้อของอ่ะ
คือโดยความ
อืม
แค่ไปเดินช้อปปิ้งเขาก็ไม่ไปเดินแล้วอ่ะ
เชื่อเรา
อืม
เรียกว่าคือวงนั้นไม่ใช่น่าจะไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่
อืมโอเค
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ